คลิปนี้เรามาดูวิธีปลดล็อกหน้าจอ realme realme c 3 วิธีเช็ครุ่นก็ง่ายๆครับ กดโทรฉุกเฉินนะครับ เช็ครุ่นว่า เป็น realme รุ่นอะไร โทรฉุกเฉินนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงที่ software version ตรงนี้นะครับ โมเดลก็เป็น เห็นไหมครับ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ โมเดล อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สองศูนย์ ไป search ดูแล้วก็เป็น realme c 3 มาดูวิธีปลดล็อกหน้าจอกันเลยนะครับ ลูกค้าบอกลืมรหัสหน้าจอครับ เข้าใช้งานไม่ได้ ครับ ใส่ตัวไหนก็ไม่ถูกครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ปิด ปิดเครื่องให้สนิทครับ ปิดเครื่องก่อน คลิปนี้ปลดมือนะครับ ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ ไม่ได้ใช้โปรแกรมนะครับ realme เดี๋ยวมาดูว่าจะปลดง่ายไหม ปลด gmail ด้วยนะครับ คลิปนี้ gmail ไปในคลิปเดียวเลยนะครับ ปลดล็อกหน้าจอแล้วปลด gmail นะครับ พอปิดเครื่องลงแล้วก็กดปุ่ม volume กดปุ่ม power นะครับ พร้อมกับปุ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ ลดเสียงกับปุ่ม power ตรงนี้ กดพร้อมกันเลยครับ พอ realme ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปุ่ม power ครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ Recovery Mode ครับข้างล่างเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วก็ ปุ่มลดเสียงก็ค้างไว้นะครับ จนมาขึ้น เข้ามาหน้านี้นะครับ <coughs> แล้วก็เลือกตรงภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกตรง Wipe Data ก็จะมีโค้ดให้นะครับ ใส่โค้ดไปเลยครับ โค้ดสี่ตัวที่ที่ให้มานะครับ ตัวนี้ก็แปดสี่หกห้า แปด สี่ หกห้า แล้วก็ format ไปเลยครับ format data ข้างล่างนี้ แล้วก็แตะตรงสีแดงครับ format ครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์ก็จะ ล้างรหัสหน้าจอให้เรา เดี๋ยวพอปลดรหัสแล้วก็จะไปติด gmail นะครับ ติดเมลซึ่งเราก็ เข้าใช้งานไม่ได้อีก เราก็ต้องปลด gmail ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ว่า realme นี่ส่วนมากแล้วจะกดข้ามเมลได้นะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามแล้วก็สี่เหลี่ยมจะข้ามเมลได้นะครับ มาดูรุ่นนี้จะข้ามได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอปลดรหัสหน้าจอก่อน ตอนนี้ กำลังล้างรหัสหน้าจออยู่นะครับ รอดูว่า ดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะข้ามเมลได้ไหม ธรรมดา realme จะข้ามได้หมดนะครับ รุ่นนี้เป็น realme c 3 รอก่อนนะครับ เขากำลัง ทำการไว้ Data อยู่นะครับ โทรศัพท์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ โอเคครับ โทรศัพท์ก็จะดับไป เดี๋ยวก็จะบูตขึ้นมาครับ ต้องรอครับ ต้องรอนะครับ กลับมาแล้วครับ realme ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ออกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ <coughs> โทรศัพท์กำลังบูตขึ้นมาอยู่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่ครับ ผู้ติดตามยังไม่เยอะครับ มีความรู้เกี่ยวกับมือถือผมก็จะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ โดยที่ส่วนมากผมจะลงเกี่ยวกับที่ไม่ใช้โปรแกรมนะครับ ไม่ใช้โปรแกรมในการปลดล็อกนะครับ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ รุ่นไหนที่ปลดมือได้ ผมก็จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนไหนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสหน้าจอ ทำตามได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินให้ช่างเขาปลดให้นะครับ อยู่ที่บ้านทำเองได้ครับ ดูคลิปนี้ ถ้าเป็น realme c 3 นะครับ ถ้าลืมรหัสหน้าจอหรือว่าต้องการล้างเครื่องก็ ทำได้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันจะนานหน่อยนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ โทรศัพท์ก็เข้ามา ปลด ปลดรหัสหน้าจอไปแล้วนะครับ เข้ามานะให้เราตั้งค่าภาษาแล้วนะครับ แล้วก็ปลดรหัสไปเรียบร้อย ทีนี้เราจะจะไปติด gmail นะครับเพื่อนๆ จะไปติด gmail นะครับ เพราะว่าเราไปซื้อมาเนี่ย ร้านเขาก็ใส่ให้ใส่ gmail ให้ครับ เราไม่รู้ว่าเขาใส่เมลอะไร เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้นะครับ ว่าต้องใส่เมลใส่อะไรนะครับ รหัสเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับ รหัสเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลอง ธรรมดาเอา ธรรมดาเนี่ยเลือกภาษาไทยครับ ก็ต้องเลือกภาษาตั้งค่าภาษาเลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดถัดไป ภูมิภาคก็ภูมิภาคไทยนะครับ ถัดไปครับ นี่ก็ถัดไป นี่ข้ามได้ไหมเห็นไหมครับ ข้ามไม่ได้นะครับ นี่แหละติด gmail ตรงนี้แหละครับ ข้ามไม่ได้ครับ หากต้องการ ปกป้องโทรศัพท์ของคุณกรุณาเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือข้อมูลไร้สายเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับ มาดูวิธีปลด gmail เลยนะครับอันนี้เรามา เข้ามาหน้าตั้งค่าภาษาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทั้งปลด gmail ไปด้วยนะครับ พอปลดล็อกหน้าจอแล้วก็มาติด gmail นะครับ ที่ผม ลองเข้าไปเพื่อนๆดูนะครับ เราก็กลับมาตรงหน้าแรกเลยหน้าภาษานี่นะครับ ตั้งค่าภาษา วิธีปลด gmail เนี่ย <coughs> realme c สาม นี่ กดข้ามเมลก็ไม่ได้นะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามแล้วก็สี่เหลี่ยม ข้ามไม่ได้นะครับ วิธีปลดเราต้องใช้ซิมพินนะครับ ซิมพินนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เพื่อนต้องไปตั้ง หาซิมอะไรก็ได้ครับ ค่ายไหนก็ได้แล้วก็ไปตั้ง ตั้งพินนะครับรหัส ล็อกซิมนะครับ นะครับผม เราก็ไปตั้งรหัสล็อกซิมนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับซิมนี้นะครับ แล้วก็วิธีก็คือนะครับ เอาซิมเข้าไปครับ ซิม ใส่เข้าไปในเครื่องครับ ใส่ซิมล็อกนี่แหละ เห็นไหมครับ ก็ถามหารหัสครับโค้ดพอซิมนะครับ หาล็อก เสร็จแล้วทำยังไงครับ แล้วก็เอาที่จิ้มซิมเนี่ยจิ้มออกมาครับ จิ้มออกมานะครับเพื่อนๆจิ้มออกมา อย่าให้หน้าจอดับนะครับหน้าจอต้องเปิดไว้อย่างนี้นะครับจิ้มปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะมีเพราะว่าขาวๆนี่ขึ้นมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองใหม่นะครับผมจะทำให้ดูใหม่ ทำให้ดูใหม่นะครับ ทำให้ดูใหม่นะครับ มันคงจะไม่ทันนะครับ กลับไปหน้าติดภาษาใหม่นะครับ แล้วก็ซิมเข้าไปครับ เป็นซิมล็อกนะครับซิมตั้งตั้งล็อกตั้งพินล็อกนะครับ สำหรับใครที่ล็อกไม่เป็นก็ไป search หาดูได้นะครับมีคนก็ แนะนำบอกสอนอยู่นะครับ ว่าล็อกอย่างไรซิมพินนะครับ เรายัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเห็นไหมครับ โทรศัพท์ก็จะถามหา รหัสล็อกซิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หน้าอย่าให้ดับนะครับหน้าโทรศัพท์เปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็ จิ้มซิมบอกครับ ครับ จะขึ้นมา pop-up สีขาวเนี่ยครับอันนี้โป้งแตะไว้นะครับนิ้วโป้งข้างหนึ่งแตะไว้ แล้วก็แตะตรงไปเข้าไปอีกข้างนึงก็แตะเข้าไปตรงรูปฟันเฟืองนี่ครับ แตะเข้าไปครับ จะเด้งเข้ามาเห็นไหมครับ เด้งเข้ามา ตั้งค่าของโทรศัพท์กดโอเคนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปตรงตรงนี้นะครับ แปลเป็นไทยก็ตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า backup and reset ตรงนี้นะครับแตะเข้าไป แล้วก็แตะเข้าไปตรง erase all data ตรงนี้ครับ ในวงเล็บ factory reset นี่นะครับ แตะเข้าไป อ่า ก็ขึ้นมาหลายแถวเลยนะครับ ตัวนี้ออกก่อน ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากครับ แล้วก็แตะเข้าไปตรง erase all data นี่ครับ แล้วก็ erase data ไป เอาให้แตะสองทีก็แตะเข้าไป นะครับ โทรศัพท์ก็จะดับไปนะครับ ดับไปนะครับ นี่เป็นการปลด gmail นะครับเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะบูตขึ้นมานะครับ บูตขึ้นมาก็จะเป็นเข้าหน้า Factory Mode เห็นไหมครับ ข้างล่างนี่ Factory Mode นะครับ รอครับ นี่เป็นการปลด gmail นะครับ ไม่ยากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ มีความรู้ดีๆ ผมก็จะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสหน้าจอนะครับ เครื่องนี้ก็เป็น realme c 3 นะครับ ที่ผมปลดอยู่นี่ ปลดทั้งรหัสหน้าจอแล้วปลด gmail ไปในคลิปเดียวเลยนะครับ ทำได้เองที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างทำก็ได้นะครับ เข้าไปที่ร้านอย่างต่ำก็สามร้อยนะครับ สามร้อย ห้าร้อย อะไรนะครับ ทำตามผมนี่ทำได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ข้อมูลหายหมดนะครับเพื่อนๆ ข้อมูลในเครื่องหายหมด เพราะว่ามันเป็นการล้างเครื่อง ล้างเครื่องเราก็ได้เครื่องใหม่เลยครับ เหมือนกับออกจากโรงงาน เหมือนกับเราซื้อมาวันแรกเลยนะครับ เครื่องใหม่ ต้องรอนะครับ รอให้ตัวบูตขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ บูตขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูว่าจะ จะ จะปลดเมลได้ไหมนะครับ จะเข้าใช้งานได้ไหม รอครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวถ้าตรงไหนมันนาน ผมก็จะตัดคลิปออกนะครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ โทรศัพท์ก็เข้ามาให้เราเอามาหน้าตั้งค่าภาษาแล้วนะครับ ดูว่า เราปลด gmail เมื่อกี้เนี่ย มันจะข้าม มันจะปลดได้ไหมนะครับ เราก็เลื่อนหาครับ ภาษาไทยนะครับ ตั้งค่าภาษา เพราะว่าเราเป็นคนไทย นี่ครับภาษาไทยแล้วก็กดถัดไปครับ ภูมิภาคก็ภูมิภาคไทย ถัดไป ถัดไปครับ นี่ครับตรงนี้แหละ ตรงหน้าที่เขาใส่ Wi-Fi เนี่ยดูว่า จะข้ามได้ไหมถ้าเรากดข้ามได้เนี่ยแสดงเห็นไหมครับ ข้ามได้แล้วแสดงว่าเราปลด gmail ได้แล้วนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนตอนแรกใช่ไหมครับตอนแรกที่ผมเราเข้าไปแล้วมันข้ามไม่ได้ ถัดไปเลยครับ ปลดเมลได้แล้วครับง่ายๆเองครับ ยอมรับ อันนี้เปิดตำแหน่งใช่ไหม เราเปิดก่อนก็ได้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ตั้งรหัสผ่านหน้าจอแล้วก็ ตั้งภายหลังครับ ภายหลังครับ ถัดไปครับ นำเข้าข้อมูลก็ภายหลังครับ อันนี้เป็นแอปนะครับแอปที่เขาให้มาแล้วให้เราโหลดนะครับ เราโหลดแอปพวกนี้เราโหลดทีหลังก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นนะครับแอปพวกนี้นะครับ เราก็กดข้ามครับข้ามตรงข้างบนนี่ครับขวามือข้างบนนี่ ข้าม เห็นไหมครับยินดีต้อนรับ realme เริ่มต้นใช้งานนะครับเลยครับ กด gmail พร้อมกับปลด รหัสหน้าจอนะครับทีเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับใช้ได้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับเป็น เดี๋ยวผมดูว่าเป็น realme ซี สาม นะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ของผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถจะปลดได้ที่บ้านนะครับผมจะนำลงมาให้เพื่อนๆแบ่งปันมาให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ